ทักทายสวัสดีครับเพื่อนมาพบเจอกันหลังหวยออก กันนะครับ ก็เป็นที่รู้ๆกันนะครับว่าตัวเลขที่ออก ออกอะไร สำหรับเลขไอชุดล่างของเรานั้นก็ มาตัวกลับนะครับ ตัวเน้นต้อง ขอโทษทีนะครับ แล้วก็ตัว เด่นวิ่งไอเน้นให้ตัวเดียวก็วันนี้ก็ หลุดไป ตัววัดใจเราก็ไม่มาครับ มาชุดนี้ มาชุด ตัวกลับชุดนี้นะครับเพื่อน แล้วก็ ชุดหน่วย ไอชุดหน่วยล่างแบบคู่คี่ก็ มันออกอะไร 50 ก็ชุดนี้ก็หลุด ไอ้ส่วนตัวเด่นของเรานั้นเด่นไปที่ 90 และก็ 2 ที่ว่าเด่นชนกันก็คือชุดพวกนี้ ก็มาเข้าอยู่ที่เลข 0สำหรับชุดประกบคู่ของเรานั้นมาเข้าชุดที่ 2 นะครับ ชุดแรกที่ว่า ไอ้ประกบคู่กันมันไม่ตรงกันมาจับคู่ชุด ก็มาเข้าแค่สูตรเดียว ส่วน ไอ้ชุดที่ 2 นั้นมาเข้าชุดนี้นะครับก็คือ 50 ชุดนี้ สำหรับเลขล่างของเรานั้น แต้มเราก็ งวดนี้เพิ่งหลุดเป็นงวดแรกนะครับ ก็เลยไม่ได้มาเน้นตรงที่ 5005 เพราะว่าเราไปวัดใจอยู่ที่แต้มหนึ่งก็คือแต้มนี้ ก็คือ 29 ก็คือชุดนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วทีนี้มาดูชุด เลข บนของเรา เลขบนของเรานั้น ที่เราให้ระวังก็คือถ้าเกิดว่าเบิ้ลมามันจะมาอยู่ที่ 55 66 77 น่าเสียดายนะครับ ผมดึง 66 ไป ก็คือ 866 ผมไม่ได้ดึง 7 ไป ไม่งั้นก็ถ้าเกิดว่างวดนี้ก็ถ้าเกิดว่าใคร ชอบเลขเบิ้ลก็คงจะถูกไปนะครับ เพราะว่ามันก็มีแค่ 3 ชุดเอง ส่วนตัวฟันของเรานั้น ชุดมาเฉพาะ10หน่วยของเราได้อยู่ที่เลข 6 ผมก็ยังว่าอยู่ไอ้ระหว่าง 6 กับ 7 ผมจะเลือกชุดไหน ดันมา เป็นเลขคู่คี่อีกก็เลยเลือกไปที่เลข 6 ก็ถือว่าหลุดไปนะครับ แต่ตัว ที่ว่าเขาเด่นๆมาก็เลข 7 ก็ยังมาเบิ้ลเลยนะครับสำหรับชุดนี้ แล้วก็พวกชุดตัวเด่นของเราก็มีเข้า อยู่ หลายหลายชุดอยู่นะครับเพื่อนเดี๋ยวพามาดูว่ามีชุดไหนน่าติดตามกันบ้าง จะ ชุดแรกนี้จะเป็นชุด เด่น ที่แรกมันจะเป็นแค่ 4 คู่ชุดนะครับ พอดีเรามาเพิ่มให้มันเป็นไอ้8คู่ชุดสำหรับชุดนี้ ก็มาเข้าอยู่ที่ 550 เพราะว่างวดก่อนหน้านี้ มันหลุดเห็นไหมครับเพื่อนๆมันได้61ผมก็เลยมาแก้สูตรให้ก็เลยมาปรับให้มาเป็นชุดนี้ สำหรับเพื่อนๆสมาชิกเก่าก็คงจะทราบดีนะครับเราก็เลยมาปรับเป็นชุดนี้ให้ มันก็มาเข้าสำหรับชุดนี้ เดี๋ยวเราค่อยตามต่อในคลิปหน้านะครับแล้วก็มาดูอีกสูตรหนึ่ง ของเราชุดนี้ ก็ มาเข้าชุดนี้นะครับก็คือเข้าที่5005อันนี้จะเป็น6ชุด แต่ชุดนี้ จะเป็น8ชุดกับ6ชุด มันก็มาชนกันอยู่07 70 50 05 06 60 69 59 97ก็มาชนกันทั้ง6ชุด ก็ชุดนี้ก็น่าติดตามนะครับสำหรับชุดนี้เพราะว่ามันไม่ชนกันเพราะว่าไอ้งวดก่อนหน้านี้เราไม่ได้มาประกบเป็นคู่ชุดก็เพราะว่าเขามาชนกันอยู่ที่1และก็2แต่งวดนี้เขาไม่ชนกันเราก็มาจับเป็นคู่ชุดได้เดี๋ยวเราก็มาว่ากันสำหรับชุดนี้2ชุดนี้นะครับเดี๋ยว มาดูชุดนี้กันก่อน ชุด ที่เราเคยได้ตัวในงวดที่แล้วก็คือชุดนี้ ชุดแต้มล่างบวกตัวเด่น ชุดแต้มของเรานั้นก็อย่างรู้ๆกันนะครับชุดแต้มของเราเราไปเน้นผิดตัวเราไปเน้นอยู่ที่29ว่าแต้ม5ของเรามันไม่มีในชุดนี้ เราไปเน้นอยู่ที่แต้ม1ก็คือชุดนี้ แต่ไอตัวเด่นของเราก็ถือว่ายังเดินดีนะครับเดินยาวมาดีมากสำหรับชุดตัวเด่นของเรานั้น ก็คือมาเข้าอยู่ที่เลข0อยู่นะครับ ส่วนแต้มของเราตัวก็ แต้มหลุด ของเรา ก็เลยพลาดโอกาสในชุดนี้ไป แล้วก็มาดู ชุดหน่วยล่างของเรามันก็ ไม่เข้านะเพราะว่าไอ้มันเป็นเลขคี่เนาะ ไอ้ชุดนี้ ที่หน้าที่เรา เน้นๆกันเพราะว่าดูจากสถิติของเขาจะมาบนล่างบน ล่างบนเงินนี้ผมว่าน่าจะมาล่างก็ไปตามคาดที่เราคาดหวังไว้ก็คือไปเน้นที่ล่างชุดล่างของเรา ไอ้ส่วนชุดนี้ มันดันไปขึ้นบนตัวที่เราเน้น ดันไปเน้นที่เลข6ส่วนตัวที่มาก็คือเลข7ก็คือชุดนี้ อันนี้ก็ น่าติดตามนะครับเลขวิ่งอันนี้มันจะเป็นเลขวิ่งแบบบนล่างนะเพื่อนๆดูสถิติย้อนหลังเพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้เราก็ได้อธิบายลงไปแล้ว เอามาดูชุดนี้กัน ชุดนี้ก็สำคัญนะครับที่ว่าระหว่าง6กับ7ที่ผมเคยพูดไปว่า มาเฉพาะ10หน่วยของเรานั้นไปชนอยู่ที่เลข ไอ้6ตัวเดียว แล้วก็ชุดนี้มาชนอยู่ที่เลข7ระหว่าง6กับ7เราจะเลือกชุดไหน เราดันไปเลือกเลข6ตัวที่มาก็คือชุดนี้นั่นแหละเพื่อนๆสถิติก็เคยอธิบายไปนะครับเพราะว่าสำหรับชุดนี้ ง่ายๆเลยนะครับถ้าเกิดว่า ไอ้สูตร2กับสูตร3เขามาชนกัน ตัวนั้น จะมาทันทีเลยอย่างงวดที่เราเอาออกสื่อเป็นงวดแรก ไอ้เขาไม่ชนกันนะครับเขาไอ้ชุดไอ้นี้มันไม่ชนกัน ก็เราก็ไม่ได้มาจับเป็นคู่ชุด ได้4คู่ชุด แต่ว่าตัวที่เราประกบเขาไม่มาแต่ทุกๆงวดเขาชนที่เลข7เห็นไหมครับสูตร2กับสูตร3เขาก็มา7อันนี้9เขาก็มา9เห็นไหมเพื่อน อันนี้8ก็มา8 4ก็มา4แล้วก็2เขาก็ยังมา2ก็สถิติก็จะอยู่ตามนี้ยังไงยังไงคลิปหน้าเราก็ค่อยมาดูสูตรนี้กันต่อ เลขที่เรามองข้ามไปก็คือเลขนี้ ไม่งั้นก็คงจะ มีโอกาสมากกว่านี้นะครับเพื่อนเลขชุดนี้ แล้วก็มาดูไอ้เด่นล่าง นี่ เด่นล่างแบบ ไอ้2ตัวของเรานั้น ชุดนี้ หลุดไป มาชนกันอยู่ที่09ทั้ง3สูตรเราก็เลยให้เด่นไปที่90และก็2เอาตัวเด่นไปก็คือเข้า ทั้ง3สูตรเลยนะครับก็คือชุดนี้เดี๋ยวงวดหน้าเราก็ว่ากันต่อ ส่วนไอ้ชุดเด่นแบบ2ตัวของเรานั้น ไอ้3ตัวของเรานั้น ก็ เข้า3สูตรอยู่นะครับเพื่อนก็หลุดไปแค่สูตรเดียวเองเดี๋ยวเราค่อยตามต่อนะครับชุดนี้ สำหรับเลขบนของเราไอ้เลขล่างของเรา ส่วนเด่นบนของเรานั้นก็ เดี๋ยวมันมีเยอะอยู่ยังไงยังไง ก็ แวะมาทักทายพูดคุยกับเพื่อนๆเป็นไงกันบ้าง ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะเอาชุดนี้มาให้ลงให้เป็นคลิปแรกเลยนะเดี๋ยวเพื่อน อันนี้เดี๋ยวอันนี้ตัวนี้ก็น่าลุ้น ตัวเนี้ยก็เดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวมีชุดเอาแบบชุดประกบคู่ดีกว่าเนาะเพื่อนเนาะ เอาแบบเป็นชุดแบบประกบคู่แบบ ชุดนี้ เดี๋ยวไปจับคู่กันเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันส่วนคลิปนี้ก็แวะมาพูดคุยก็ใช้เวลาไปมากพอสมควรแล้วก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยพบเจอกันในคลิปหน้าส่วนคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ